เครื่องปรุงเขาก็มีพริกแห้งหอมแดงกระเทียมใบกรูดตะไคร้แล้วครับ เอา มือนี้เห็ดอึบไก่ครับสูตรหนึ่งเด้ออันนี้สูตรหนึ่งใส่เตาถ่านเลย เตาถ่านน้ำมันร้อนนี่แหละโอ้บ่ได้ต้องใส่น้ำหลายเด้อมันนานสุก เอาใส่ไก่ลงไป โอ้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  โอ้ ตัวหนึ่งเต็มเต็มครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยจะแม่นข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเด้อ เอาเบิ่งขั้นตอนกัน โอ้ พอครัว หัวจะตื่นครับ เบิ่งบอลดึกเมื่อคืน โอ้ ตื่นมาเฮ็ดกับข้าว อัน อันนี้เครื่องเฮานี่ ต้องเอาไปตำก่อนนะครับโอ้ควันเข้าตา เลียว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 ได้มั้ยนี่ ใส่เบิดได้พี่น้อง ใส่เบิด อันนี้เฮ็ดสูตรหนึ่งให้เบิ่งเด้อ สูตรหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดสูตรหนึ่งให้เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ้ามันคือบ่คือกันจักเที่ย มีหลายสูตรครับพี่น้อง ทำเลย เอาวันนี้ ตำเสร็จแล้วก็ เอาใส่หม้อตัวพี่น้อง โอ้นี่เด้อเครื่องเฮา สีสันสวยงามบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ใส่ลงไป มาแล้วน้อย มาปรุงกันเลยพี่น้องโอ้ยคนหากินหิวแล้ว ใส่รสดีลงไป รสดีกับเบิด ลงไป ฮะ เบิดแล้วก็เทม อันนี้ซีอิ๊วขาวเด้อใส่ลงไป ปั๊บ หาเอา นี่ซอสหอยนางรม สูตรไหมครับนี่ ซอสหอยนางรมใส่ไปเลยพี่น้อง บ่ได้กาบ่ได้หยังดอก แซ่บก็คือแซ่บ ก็เลยผงนัวครับ ผู้ใดบ่ใส่กับบ่ต้องใส่ พริกไทย จะน้อยผมมักตัวกับข้าวนี่ใส่พริกไทยมันแซ่บ ตอนนี้น้ำปลาร้าเด้อยี่ห้อหยังก็ได้ปิดยี่ห้อไว้ก่อน ใส่นิดนึง บ้านเฮากับข้าว ใส่ปลาแดกมันแซ่บ อันนี้ใส่เกลือเด้อพี่น้องเกลือเกลือเกลือ ต้องโรยเกลือจังเลยปั๊บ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  ไก่จะได้กินแล้ว ซิมก่อนพี่น้อง แซ่บปะ ปรุงแล้วก็ซิมไปเลย โอ้ แซ่บจ้ะ แซ่บไปเลยพี่น้อง เออ เปิดคำเจียว หืม โอ้ ทางอื่นใส่อย่างเนี้ยครับพี่น้อง เม่นมาบอกกันเด้อจะได้ปรับสูตร อืม ทางบ้านน้องลองละใส่เท่านี้แหละเอาปิดฝาไว้ก่อน จังน้อย สุกแล้วพี่น้อง อืมโอเค อ่ากินข้าวบ่นี่พี่น้องมา อ๋อ กินกินกินข้าวน้ำกันครับกินข้าวใส่ข้าวเจ้านี่แหละ แซ่บตัว อ่า อึบไก่สูตรหนึ่งพี่น้องอ่ะ จวด